3 2 นั้นคือเสียงที่ฉันทำอย่างนี้ ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วตอนแรกทำได้ ทำไม่ได้ 5 4 3 2 1 0 0 1 0 2 2 0 2 4 0 0บ้านหลังที่11ไม่มีคนบ้านหลังที่11โดนทิ้ง สุดท้ายเป็นเธอ ที่มาเอา เอาบ้านก่อน บ้านอื่นสิ่งค่ะ บ้านนี้ รัก รวยทำอะไรมันก็รวยหมด ก็ให้ป้า ป้าก็จะให้ล็อกล็อก หรือก็ให้ตรง หรือก็ให้ทรงมู บอกได้แค่หนึ่งรอบนะ ไม่หรอก โอ้ โบ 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 เบ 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 จบคลิป จบ